สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มา วันนี้พามาดูหน้างานพญเหลา มันนี่มาว่างท่อครับ โอ้ น้ำล้นทางเลยเลยไม่ธรรมดา มันนี่เอาแมคโครตัวใหญ่มาครับ อันนี้เอาตัวแม่มันมา
ลากเจ้าผมว่ามาตรงเลย หมุนมันลากตรงเลย ตรงแล้วก็หมุนมาลากกันอยู่แล้ววัน
น้ำล้นทางเลยเหรออู้ไม่ธรรมดาครับ นี่เห็นบ่
คนไม่มันง่ายนี่
<laughs> พญายวันหน้าขอนไม้ใหญ่ๆก็ลอยมาก วันนี้เอาแม่มันมาตัวลูกยังไม่ได้เอามา
แล้วปลา
จับปะ
เออ
ว่าจะสิบ่ได้ไปเอาไมโครหน่อยข่อยมาบ่เออ อันนี้ของพญายเราครับขั้นหน่อยนี่ของข่อย
บ่บ่บ่มือบ่เลยขั้นหน่อย
บ่บ่พอมือเลยบ่ไปแล้วว่ายันขั้นหน่อยมันห่างขาดค่ามือก็เลยเอาขั้นใหญ่มาเอาซั่น <laughs> วันนี้ต้องเอาคันใหญ่ครับเพราะว่าต้องยกท่อใหญ่ครับ อันนี้ใส่ท่อเมตรไว้เหรอ
พอเม็ด
ท่อเมตรครับก็เลยต้องเอาคันใหญ่มา
พอเม็ดเม็ดเม็ดกี่เม็ด
โอ้โหเมตรจี
เปียกนอกเปียกนอก รถดำได้ได้ สองสองคนจอได้เปิดฝาท้ายวะ แม่พุ่นใส่มาพุ่นละหก จมใส่ยังไงใส่ไปเลยหัวแต่ ไปรับซื้อ รับไปซื้อไปไหน เม็ดแปดสิบนี่พ่อเม็ดแปดสิบสองเม็ดแม่ มามาหาหลัง
ตักเนี่ยออกกันครับ แล้วก็นี่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะออกไปซื้อท่อกับป๋านะครับ นี่ไปเราเอาโม่ใหญ่มาเลยพี่น้อง ผมจะยกลงเดี๋ยวผมจะไปซื้อท่อกับป๋าครับ เดี๋ยวจะไปสิบสองล้อ นี่นี่นี่ โอ้ใส่เครื่องของอย่างดี รับเหมาก่อสร้างทั่วไป <laughs> อุ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่ขั้นหน่อยๆหลาย มาเห็นขั้นใหญ่อยู่ใหญ่โพด แม่งเมื่อกี้มันนี่ซ้ำขั้นหน่อยนี่แปดเที่ยบนสิบเที่ยบนวะ
ลูกเตี้ยเต็มบุบุ
<laughs> อุ้ยใหญ่ใหญ่โพดเนาะ มันร้อนร้อนตายเลยหัว เออเออเออหินหินหิน
รถออกมา
นี่ครับตะกอนท่อเก่านี่ครับ เดี๋ยวสิ วางไม้ครับ เอ้ย หักอยู่ข้าป่ะป๋า นั่นหักอยู่ข้าน่ะ ต่ออยู่ข้าหน่อยเห็นไหม โอ้ อย่าว่ากลับมามีบแคเรียอยู่นี่เด้อเว้ย
ว่า เอารถไถได้ดิ
โอ้ แวะรถไถมาก่อนมาดิ
โอ้แล้วเราพอ
แวะทอเลยไป ไป ย่างเท่า ย่างเด้นี่
งานตัว
ย่างตัวเลยอยู่บักไก่เนาะ พี่เรา เจ้าคู่บ่มีน่ะเราว่าอย่างมัน เราว่าโอ้พี่เราคือใส่ทองเส้นใหญ่แต่เราว่า
บ้าบ่ต้องหูจะกูอีกอยู่บ่
บ่เขาว่าอู้เจ้าคือได้ทองเส้นใหญ่แต่ เอากับเขาว่าซั่นเนาะ
มันขึ้นเถึง
ฮะ
ไปแก้เสียขี่รถมอเตอร์ไซค์ลงจอไปนี่
เอามอไซค์ลงก่อนเหรอโอ้เดี๋ยวมอไซค์ลงครับทับหลวงมาแล้ว เดี๋ยว เอาเอากุญแจมอไซค์ไปทำไม
เดี๋ยวอะไรมาจอดมองโน่นๆนี่เดี๋ยวมันมีป้ายางข้างซ้ายอยู่มันมีหมองเขาจอดอยู่
กูดำได้หาทั่ว ใส่หกเลยยัง
ว่ามุกแกใส่ผมเออคือยังเออ
เอ้ยท่อสอง
เบาๆ
โอ้แกได้ทรายได้ปูนนะเว้ย บามอนบ่ครับอันนี้
ผู้ดี
เอาบีมครับมา
คนที่เราเปิดท้ายใจน้องว่า
บีมได้มาห้าท่อ
มึงทีมงานเท่าใหญ่
ทีมงานเราใหญ่
ใจไม่อีกคนนึง
ไปเอาเดี๋ยวเขาไปเอามาเพิ่มครับ ป้าบอกว่ามันไม่พอไม่เดี๋ยวขอขอขวดน้ำก่อน
เอามองไหนดีนะสิมาสิใช่มั้ง แล้วคุณเลยว่าเฮา
เปิดแอร์สูบยาอีก
โอ้เปิดแอร์สูบยา
โอ้ เห็นเด็กในตัวรถกูแม่เนาะ
รถกูเนาะเออคันกูมีจังซี่กูก็สิดูจังซี่บ่ได้มึงเฮียกูย่อยบ่นี่ เออ
โอ้
เออกูบ่ได้เห็นบักใดมันขี่น้ำกูเด้
โอ้
เออบ่ได้แล้วกูมึงบ่เฮียย่อยหน้าย่อยตากูเลย
โอ้
อืม
เปิดแอร์พร้อมสูบยาพร้อม
อู้
แม่งก็ยกทีละสองเลยครับ
ยกไปสูงกลาง
เออ
ได้สองเนาะ
ได้สอง
สอง สาม เยียบห้อง
ใช้ไปเอาอยู่ใส่วะนี่
คุณแล้ว มันปวด
บ่อยู่นี่ไหม โอ้นี่บ่ <laughs> ไม่เราอยากได้โฟกลิฟ ไม่เราอยากได้โฟกลิฟเหรอเอาเดี๋ยวผมมัดโซ่ซอยปลากันครับ <laughs> ไม่เรา ลูกพี่เราซื้อเขาให้กินนะ โอ
อ่าโอ้ยบ่ต้องกูเฝ้าเลยว่ะเอาอันจับปลาเข็งไว้เห็น
้
อันย้ายมึงไหน ไม่ง่ายไง แล้วเบิ่งจกจกข้าวเหนียวมัน
ยกคนนี้บอลวะ โอ้หิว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 
เขาแล้ว ไปแล้วกูไฟแดงกูเฝ้านี่
เอา
อืมอืม ยกเขาแล้ว
ไม่ไม่แดงนะลุยไม่แดง โอ
ตายกินรถมุดตัว
้
อืมอยากตำบักหุ่งนะ
จอดมาได้เลยมาช่วงนี้ทำเวลายังหักเลย
ไปว่าตัวที่
เทื่อสิไปหอดอีก
ติดไฟแดงย้อนกันเหย้าแล้วนั่น